ผมมาชวนไปอยู่
ครับ
เขาอยู่ที่ปานนะครับ มีเป็นเรือเบ็ด มีเรือไม้3ลำแล้วก็ ผมเพิ่งไปยุซื้ออลูมาลำหนึ่ง17 ฟุตเครื่อง60มาชวนอยู่บอกมาดิเนี่ยน้าไปทุกวันศุกร์อ่ะเขาต้องไปดูเรือ
หันกว้าง เปิดไว้เหรอ เปิดไว้ดิ พอแล้วครับ
ครับผม เดี๋ยวบอก
มาไปท้ายเรือแล้วพี่เปีย
ผมเลยบอกกันเดี๋ยวผมไปแน่แต่ผมรอจังหวะก่อน
ไปเอาเบอร์ไปเอาเบอร์
สู้เว้ย เหยื่อปลิวไปไกล
ตัวใหญ่นะท้ายเรือ
เป็นไงบ้างนะแจ็ค
เฮ้ยไม่ใช่ ไอเปียอีกแล้ว
ไม่ใช่ไอเปียอีกแล้ว นี่ครับสวิงครับสวิงครับยกมันติดหรือไม่นะแจ็ค ไม่ลึกสวิงหรอปากมันบางครับ
โอเคครับผม
โอ้
นะแจ็คนี่หมาไงเปียแล้วกัน
หลากหลายไปวันนี้ ตกไหนก็ได้พวก ตกกันเนี่ย ได้อะไรเก่า
ครับ ถ่ายไหมครับหรือว่า
เป็นรุ่นเลยเหรอพี่
ได้ครับ ถ่ายบ่อยเลยเขาว่าปลาเวีย
ไม่โชว์ในกล้องเลยเดี๋ยวเก็บไว้ให้
นี่ครับ อ๋อ
อ่า
เอ้ ย